ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่านี้ไหมฮะ ย่านอัจฉริยะ ย่านอัจฉริยะ นี่ภาษาไทยเลยนะครับ <laughs> ครับ ปกติเราจะเคยได้ยินคำว่าอะไรฮะ Smart City โอ้เมืองอัจฉริยะโอ้เดี๋ยวจะทำนะ เมืองนั้นก็ต้องมี Wi-Fi เมืองนั้นก็จะมีต้องมีรถรางนะ เมืองนั้นก็จะเป็นรถรางบริหารด้วยตัวเมืองเองไม่พึ่งงบรัฐบาลไม่ไม่พึ่งงบส่วนกลางนะฮะเมืองนั้นก็ต้องมีเครื่องบิน เมืองนั้นก็จะต้องมีระบบ ห้าจี อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเมืองนั้นก็จะต้องเชื่อมกันด้วยรถเมล์รถประจำทางรถบัสชนิดที่แบบขึ้นไปแล้วเป็น cashless society นะฮะหรือเมืองนั้นป้ายรถเมล์ก็จะต้องมีระบบอะไรฮะบอกว่ารถเมล์สายไหนจะมาอีกกี่โมงถึงจะมาสายไหนมาบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะอันนั้นคือความเป็นเมือง smart city แต่ว่าสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้คือมันเป็นโครงการที่เขาพยายามจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าย่านอัจฉริยะ คือนอกเหนือจากเมืองใหญ่ๆอย่างนั้นแล้วเนี่ยสมมติว่าในอำเภอเมืองเนี่ยฮะมันจะมีย่านถูกไหมฮะย่านแหล่งนั้นแหล่งนี้ชุมชนนั้นชุมชนนี้ ต่อไปนี้จะมีโครงการที่เรียกว่าย่านอัจฉริยะเกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วย่านอัจฉริยะในประเทศไทยเนี่ยเขาจะไล่กันตั้งแต่ภาคกลางคือกรุงเทพเลยขึ้นเหนือก็มีอีสานก็มีใต้ก็มีนะครับโดยหวังว่าการทำโครงการเนี่ยจะทำให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นโดยเฉพาะในย่านสำคัญที่เป็นแหล่งแม่เหล็กและทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจกันนะครับ คุณภาวัฒน์ประถมบุตรรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจดิจิทัลชื่อภาษาอังกฤษว่าเดป้าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสำนักงานกฎบัตรแห่งชาติเนี่ยเขาให้มีการตัดสินใจทำ Smart Block Smart Block Block ที่แปลว่าเป็นบล็อกบล็อกเนี่ยนะฮะ Smart Block อาจจะแปลภาษาไทยก็คือย่านอัจฉริยะเขาบอกว่าให้มันเป็นหน่วยงานย่อยในโครงการ Smart City หรือเมืองอัจฉริยะ ถามว่าทำไมต้องมีนะครับคือโครงการนี้ที่เรียกกันว่าย่านอัจฉริยะก็คือเป็นนโยบายของนายกรัฐมนตรีเราฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาบอกอยากให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองทีนี้เอกชนจะเข้ามาพัฒนาจะมีส่วนร่วมพัฒนาแบบไหนอย่างไรที่จับต้องได้หนึ่งในนั้นเขาก็เลยมองไปถึงเรื่องของการพัฒนา Smart Block คือในเมืองแต่ละเมืองเนี่ยหรือจังหวัดหนึ่งหรืออำเภอเมืองเนี่ยก็จะมีย่านการค้าย่านท่องเที่ยวย่านบริการย่านนู่นย่านนี่อะไรเนี่ยก็พยายามไปปรับปรุงหรือลงทุนใหม่ย่านพวกนี้ให้มีลักษณะทันสมัยล้ำนวัตกรรมเกิดขึ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นการลงทุนกันระหว่างภาครัฐกับเอกชนนะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับ โครงการที่เรียกว่า Smart Block ย่านอัจฉริยะเนี่ย พอประกาศเปิดตัวมาเนี่ยโอ้โห มีสิบสามเทศบาลปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความสนใจกันเลยนะเช่นเชียงใหม่นะเทศบาลเมืองแม่เหียะของเชียงใหม่อย่างนี้เป็นต้นเทศบาลนครสวรรค์นะเทศบาลอุดรธานีเทศบาลขอนแก่นเทศบาลระยองเทศบาลนครรังสิตของปทุมนะฮะเทศบาลเมืองป่าตองภูเก็ตนะเทศบาลกระบี่ของจังหวัดกระบี่เทศบาลหัวหินของประจวบคีรีขันธ์เทศบาลทุ่งสงของนครศรีธรรมราชเทศบาลเมืองชุมแพของขอนแก่นแล้วก็เทศบาลแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับถามว่าไอ้เจ้า Smart Block เนี่ยนะไอ้ย่านย่านย่านอัจฉริยะเนี่ยนะครับเออมันก็ต้องมีการออกแบบนะครับมีการใช้เม็ดเงินมีการสร้างนวัตกรรมทางด้านของเทคโนโลยีเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าดูกันแล้วเนี่ยนะฮะน่าจะนำร่องได้ประมาณสี่แห่ง ซึ่งสี่แห่งที่เขาจะนำร่องเนี่ยนะครับดูแล้วก็น่าสนใจแต่ละแห่งก็ถือว่าเป็นเมืองที่เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวด้วยดูแล้วลักษณะมันจะคล้ายๆกับว่าเป็นเมืองทางภาคการท่องเที่ยวด้วยนะครับแต่ละแห่งจะเริ่มดำเนินการเนี่ยนะครับได้ขนาดแบบจะไม่ใหญ่คือลักษณะรัศมีของย่านอัจฉริยะหรือว่า smart block ในประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ตารางกิโลเมตรและรัศมีจะไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรอันนี้คือสเปคของการสร้าง smart block หรือว่าย่านอัจฉริยะในแต่ละอำเภอที่ให้ความสนใจกับโครงการนี้เนี่ยนะครับ ลักษณะก็คือเป็นการปรับปรุงทางเท้าให้เพิ่มความสว่างนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ที่เขาจะจะนำร่องเลยนะฮะคือหนึ่งเทศบาลนครสวรรค์ตรงถนนโกสีสี่แยกศรีไกรลาศจะใช้งบปรับปรุง สามจุดสองห้า ล้านบาทอ่าใครอยู่นครสวรรค์ในที่นี้ยกมือขึ้นครับนะคอยฟังดีๆนะฮะต่อไปนี้เนี่ยถนนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะกลายเป็นย่านอัจฉริยะเดี๋ยวก็จับตาดูนะครับใครอยู่นครสวรรค์รายงานตัวกันด้วยต่อมาครับเทศบาลนครระยองตรงบริเวณไนท์บาซ่าใกล้กับสถานีขนส่งระยองแห่งที่หนึ่งก็จะใช้งบปรับปรุงสร้างย่านอัจฉริยะสิบห้าล้านบาทใครอยู่ระยองยกมือขึ้นครับรายงานตัวนะฮะ จุดต่อไปก็คือที่อุดรธานีครับเทศบาลอุดรธานีบริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคมอันนี้จะใช้งบปรับปรุงสิบล้านบาทสร้างย่านอัจฉริยะขึ้นมาและสุดท้ายคือเทศบาลเมืองป่าตองนะครับบริเวณถนนบางลาใช้งบประมาณปรับปรุงหกล้านบาทนะฮะกรุงเทพมีไหมย่านอัจฉริยะกรุงเทพเต็มไปหมดเลยฮะไอ้พวกย่านย่านอะไรต่างๆนี่นะฮะแต่กรุงเทพเนี่ยก็มีพื้นที่ที่สามารถจะพัฒนาเป็นย่านอัจฉริย่านอัจฉริยะหรือ smart block เนี่ยสี่จุดด้วยกันนะฮะคือหนึ่งเยาวราชบริเวณถนนเยาวราช จุดที่สองคือเกาะรัตนโกสินทร์ตรงท่าพระจันทร์ท่าช้างแล้วก็ปากคลองตลาด จุดที่สามคือย่านมักกะสันช่วงสี่แยกอโศกถึงแยกพระรามเก้าและจุดสุดท้ายคือย่านเตาปูนนะบางโพนะฮะคือทำไมถึงเป็นสี่จุดที่เขาจะเลือก เหตุผลก็เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยนะครับสามารถที่จะพัฒนาให้กลายเป็นทางด้านคนหมุนเวียนไหลเวียนเข้ามาใช้บริการตลอดจนไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ทางด้านของการท่องเที่ยวหรือความเป็นอัจฉริยะทางด้านของเทคโนโลยีในย่านต่างๆที่เกิดขึ้นโอ้นี่นะฮะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเตาปูนบางโพเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยอย่างย่านเตาปูนบางโพนี่มีศักยภาพมากในการจะทำย่านอัจฉริยะเพราะอะไรทราบไหมฮะ ตรงนั้นเนี่ยมีสถานีกลางบางซื่อซึ่งเป็นชุมทางสถานีคอมเพล็กซ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนและใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะเขาคาดการณ์กันไปแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามเปิด ศูนย์กลางสถานีบางซื่อขึ้นมาจะมีคนใช้ไม่น้อยกว่าวันละสามล้านคน ตรงนั้นขยับไปอีกนิดนึงเจอฮะรัฐสภาใหม่เลยของประเทศไทยคือรัฐรัฐรัฐสภาเกียรติกายแถมมีสถาบันการศึกษาคือมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือแล้วก็มีมหาวิทยาลัยราชมงคลเพราะแค่พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีคนหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าวันละสามล้านหนึ่งแสนคนคือเชื่อมต่อกันตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็เลยวางแผนว่าจะให้กลายเป็นย่านอัจฉริยะขึ้นมานะฮะนี่ก็เป็นแนวคิดหนึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีท่ามกลางที่ตอนนี้เราเองก็เจอเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดกันอยู่นะครับ